สวัสดีครับ กลับมาพบกับสวนหน้าบ้านอีกครั้งนะครับ วันนี้มาอัปเดตต้น Monstera adansonii Indo form นะครับ ตัวนี้เป็นตัวด่างนะครับ จาก อี พี ที่ สิบสาม นะครับ ตอนนั้นก็มี ต้นนะครับที่เราตัดยอดไปเราได้สองยอดนะครับ ยอดหนึ่งคืออันนี้นะครับ ยอดหนึ่งคืออันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็มี เจ็ดใบนะครับ เป็นใบเพิ่งมาก็ด่างสวยดีนะครับ ต้นนี้ตั้งใจจะให้มันเลื้อยยาวๆนะครับ ต้นนี้เป็นต้นทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนต้นต้นทางด้านขวานะครับ ก็ผมทำการ วาง ต่อมันนะครับสามใบนะครับ แล้วก็ยกยอดมาสามใบหนึ่งหลอดนะครับ แล้วก็วางข้อหนึ่งอันนะครับ ข้อหนึ่งอันก็เป็น หนึ่งใบนะครับหนึ่งใบคืออันนี้นะครับ เมื่อตอน วันที่สามสิบนะครับ ไปตามดูได้ในเฟซนะครับ ตอนนี้ วันนี้วันที่สิบหกกุมภานะครับ ก็ประมาณสิบเจ็ดวันนะครับ ตอนนี้หลอดเขายาวแล้ว นะครับ หลอดเขายาวแล้วนะครับ ก็รากก็โผล่มา ยาวพอสมควรนะครับ เดี๋ยวให้ดู นะครับมีรากอันนี้หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับ ต้นนี้เป็นข้อสั้นๆนะครับ ข้อเดียวใบเดียวนะครับ ผมลองดูนะครับ จนเนี่ยครับใบเขาดันข้างบนนะครับนะครับ ดันข้างบนแล้วก็ตอนนี้ หน่อตาใหม่เขายาวพอสมควรแล้วนะครับ ก็เป็น เหมือนจะเป็นใบแล้วแหละนะครับ คาดว่าไม่กี่วันนี้นะครับ บังเอิญนะครับ ด้วยเรื่องของเรื่องคือหลังจากที่ อี พี ที่สิบสามนะครับ ผมก็ไปเดินตลาดนะครับ แล้วก็ไปเจอต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้น ข้อเดียวใบเดียวนะครับ คือต้นนี้ นะครับ ต้นนี้ข้อเดียวใบเดียว ต้นนี้ข้อเดียวใบเดียวเลยนะครับ ตอนมานะครับก็มี เป็นหน่อเล็กๆนะครับ เป็นหน่อเล็กๆก็ประมาณสัก หกเจ็ด มิลนะครับ ก็เมื่อตอนวันที่ สิบหก มกรานะครับ วันนี้ สิบหก กุมภานะครับ หน่ออันเล็กๆนั้นๆนะครับ ก็กลายเป็นใบนี้ นะครับ ก็กลายเป็นใบนี้แล้ว แล้วก็วันนี้นะครับ ก็ได้ ใบใหม่อีกหนึ่งใบนะครับ ใบนี้ก็น่าจะ มีรูแล้วนะครับ ก็น่าจะมีรูแล้ว ไม่รู้โฟกัสไหม อ่า นะครับ อันนี้ก็น่าจะมีรูแล้วนะครับ ก็น่าจะอีกไม่กี่วันก็น่าจะกางนะครับ ใบนี้นะครับ หน่อเดียวใบเดียว นะครับ วางข้อสั้นๆนะครับ ต้นนี้ได้มาราคา พอสมควรนะครับ เนื่องด้วยไม้ด่าง ไม่ได้หมายความว่า ใบหนึ่งราคาเท่านี้ สองใบต้องราคาเท่านี้นะครับ ราคาเขาก็ขึ้นอยู่กับ ความพึงพอใจของผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะครับ ว่าตกลงกันยังไงนะครับ ต้นนี้ก็ สองพัน กว่า สามพัน ประมาณเนี้ยนะครับ ผม ที่ชอบเพราะว่าใบก็ลายจัดดีนะครับ ก็เลยเอามาไม่ได้ ไม่ได้ คิดว่ามันไม่คุ้มอะไรนะครับ เพราะไม้ด่างไม้ด่างสวยชอบโอเค นะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็เขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ใบใหม่มาก็ ด่างจัดดีนะครับ แล้วก็รอดูใบนี้ใบนี้นะครับ ที่ผมเล็งก็มันมีรูแล้วนะครับ มันมีรูแล้วนะฮะนี่ฝั่งนี้ก็น่าจะเห็นชัดอ่า อีกไม่กี่วันนี้ก็น่าจะกางนะครับ ก็น่าจะเห็น ดูว่าเขาสวยไม่สวยนะครับ หรือยังไงนะครับ เพราะว่าใบนี้มาก็สวย มากๆนะครับอ่ะมาถึง ตอนนี้นะครับ ถ้าตามใน อี พี ที่ สิบสาม นะครับ ก็จะเป็นตอทางด้านตอทางด้านขวานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดตอทางด้านขวา ส่วนไอ้ต้นนี้คือตอทางด้านซ้ายนะครับ ก็มีหกใบแล้วนะครับ มีหกใบแล้ว นะครับ ใบนี้ก็เพิ่งบานเหมือนกัน ใบนี้ก็เพิ่งบาน ส่วน ไอ้ต้นนี้นะครับ ก็เป็น ตอทางด้านซ้ายนะครับ เป็นเจ็ดใบนะครับ เอ่อตอ ทำไว้ตอนนี้ก็เป็นสามใบนะครับ แล้วก็ยอดสามใบหนึ่งหลอด ตอนนี้ใบกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่อยู่ข้างหลังผ้าม่านอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน่อย อ่ะอยู่ข้างหลังผ้าม่านอันนี้นะครับ เห็นไหมเออเขายังอยู่ในถุงอยู่นะครับ ผมรอให้เขากางอีกแป๊บหนึ่ง ส่วนอันนี้นะครับ วัดใจดู วัดใจดู คืนนี้จะแกะนะครับ แกะดูว่า รากเขาโอเคไหม แต่น่าจะโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวขอตัวแกะแป๊บหนึ่ง อ่านี่ผมปาดข้างบนออกก่อนนะครับ เออ ก็ดูว่า ยอดเขาโอเคไหม เออ ยอดเขาก็โอเคนะครับ ก็น่าจะเป็นใบแล้ว ครับ อันนี้ใบก็ ใบใหญ่หน่อยแต่สียังไม่มานะครับ จริงๆเรื่องสีนะครับ นอกจาก พันธุกรรมเขานะครับ หรือ ต้นแม่ต้นอะไรเขาบางท่านนะครับ บางท่านก็เป็นรุ่นพี่ๆน้องๆนะครับ เขาบอกว่าให้เลี้ยงกับ แสงเยอะๆหน่อยนะครับ ก็จะได้ สีที่มันด่างชัดขึ้นนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ต้นนี้ผมก็ลองเอาไป ใส่ แสงที่มันเยอะขึ้นจัดขึ้นนะครับ ก็ก็ได้สองใบมาที่มันดูจะ ดูจะด่างชัดขึ้นนะครับ ก็รอดูว่าหลังจากนี้เขายังมาแบบนี้อยู่ไหมนะครับ กับอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งคือ รุ่นพี่บางคนก็บอกว่าให้ตัดบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาดูกันว่ามันจะมันจะใช่ไหม หรือผมจะทำผิดหรือทำถูกนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปแกะอันนี้ให้ดูก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็เอาลงกระถางอันนี้หกนิ้วนะครับ จริงๆ กระถางควรใช้เล็กกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมอยากให้มันเหมือนกับต้นก่อนๆนะครับ ผมก็เลยเอาหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ก็ลองข้างล่างสักประมาณ สักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วจากนั้นก็มีเพอร์ไลท์เล็กน้อยนะครับ ที่เหลือก็เป็นมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว vermiculite นะครับ แล้วก็ดิน ที จี เอส ดินสอยนะครับ อันนี้ก็คือ อ่าหน่อใหม่ของเขานะครับ ก็รอ เขากลางก็น่าจะไม่เกินสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็น่าจะกลางแล้วนะครับ ส่วนใบ นะครับก็ได้ใบใหญ่พอสมควรนะครับ สีอาจจะยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เนื่องด้วยเขา อบอยู่ด้วยนะครับ เขาก็ สีเขาก็จะ drop ลงนะครับ จริงๆควรอบสัก ยี่สิบห้า วันหรือเดือนหนึ่งนะครับ แต่ว่าของผม ต้นนี้รากเยอะพอสมควรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เขาเริ่มมีรากโผล่มาให้เห็นนะครับ ผมอบด้วยด้วยแก้วนะครับ ก็แก้วร้านน้ำทั่วๆไปเลยนะครับ ก็สองแก้ว ต่อกันนะครับ แล้วก็ ผมอบด้วย ใช้หลอดไฟนะครับ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ นะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้อีกหนึ่งต้นนะครับ เพิ่มเข้าคอลเลกชันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู น่าจะเป็นใบใหม่ โอเคนะครับ รอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ เอาไว้เจอกันใหม่หรือว่าเอาไว้อัปเดตกันอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยหนึ่งต้นนะครับ ได้มาอีกหนึ่งต้น สวัสดีครับ